ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งตรามาม่า
น้องๆจากชมรมดนตรีไทย และวงโยธวาทิตครับ
คณะเรา เหล่าล้วนเอยนวลนรดิศ ขอน้อมจิต ไม้ มุ่ง เอยสุนทรนาม
อ้าวสวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
ต้องขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ด้วยค่ะ อยากถามน้องๆว่าความรักเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องการเรียนได้หรือว่าไม่ได้
ไปเลี้ยงสัตว์
ตัวเอง
เอ้า
เขาว่าจะชวนตัวเองไปเที่ยวอ่ะไปด้วยกันนะ
เฮ้ยแล้วจะไปเที่ยวได้ยังไงวันนี้มีเรียนนะเธอ
โรงเรียนอะไรไม่ต้องเรียนหรอกมันวันเดียวเองนะไม่เป็นไร
มันจะดีหรอเขากลัวนะตัวเอง
กลัวอะไรอะตัวเอง เขาว่าจะชวนเองไปดูหนังไปกินข้าวพอกินเสร็จนะเราก็ไปกิน
ว้าจะดีหรอตัวเองก็
ตับย่างไง
ไปก็ได้
เอ้ยไปด้วยกันเนี่ยไปเถอะเอ้ยตับตับ
เอาตัวเองนั่งอ่านหนังสือคนเดียวอีกแล้วเหงาเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิพรุ่งนี้จะสอบอยู่แล้วอะว่ายังไม่ค่อยเข้าใจโจทย์นี้เลยอะ
โอ้ยตัวเองเราเป็นแฟนกันมีอะไรก็ปรึกษาช่วยกันสิเนี่ยเขาช่วยติวให้ก็ได้ชีวิตอนาคตของเราจะได้สดใสไงแล้วอีกอย่างมันถ้าอนาคตดีมันถึงวันนั้นแล้วมันก็วันวันที่
แต่งงานเหรอ
ไม่ไม่ต้องเขินหรอกเนี่ย
มีแฟนหรือยังคะนิว
ยังครับ
นิวคิดว่าถ้าเกิดมีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ย จะทำให้การเรียนของนิวมันดีขึ้นไหม
ว่ามันก็อาจจะทำให้ดีได้นะ
ทำไมครับทำไม
อาจจะพากันเรียนอ่าอย่างเช่นผู้หญิงอาจจะเก่งอังกฤษผู้ชายเก่งคณิตอาจจะมาแลกเปลี่ยน เอ่อการเรียนการสอน แลกเปลี่ยนความรู้ครับ
อ๋อมีการแลกเปลี่ยนความรู้
ผู้ชายสอนคณิต
ค่ะ
ผู้หญิงสอนอังกฤษ
มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
ดีขึ้นไหมหลังจากมีแฟนหรือว่า drop ลง
ก็ส่วนมากก็เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันมากกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วบริหารเวลายังไงกับแฟนแล้วก็เรื่องของการเรียนเนี่ยเพราะบางคน บางคนติดแฟนมากจนจนไม่เอาเลยเรื่องการเรียน
คือบอกบอกตลอดว่าเออต่างคนต่างมีหน้าที่ถ้าไม่ว่างก็คือบอกว่าไม่ว่างไปเลย
อ๋ออ๋อ
ก็คือไม่ต้องมามีปัญหานะคือบอกไปเลยวันนี้จะทำอะไรถ้าไม่ตอบไลน์ไม่ตอบเฟซไม่โทรหาก็คือไม่ว่างแค่นั้น
อ่า
สำหรับโจทย์รักข้อนี้เราไปฟังไอเดียรักของน้องๆที่งาน เอส เอส อาร์ ยู ที วี Family Cup กันเลยครับผม
คิดว่าช่วยได้ครับแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยไม่ชวนกันทะเลถลายครับ
ได้ครับแบ่งเวลาให้ถูกไม่ใช่จะติดแฟนเกินไป
ได้ครับ ถ้าเรามีคู่รักที่ดีเนี่ยเขาจะพากันเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทาง อาจจะเป็นแรงผลักดันที่ให้เราตั้งใจไปมออยากไปมอไปเจอเขาแล้วเราก็ไปเจอเขาเราก็ได้ไปเรียน
หรือว่าได้ครับผมการเรียนเนี่ยมันก็คู่กับความรักได้คนมีความรักไม่จำเป็นจะต้องเรียนไม่เก่งหรือว่าเรียนไม่ดี
ได้ครับพี่เราต้องการแรงบันดาลใจเราก็ จากคนรักนี่แหละพี่เพื่อนผมบางคนก็เกเรมากครับแต่พอแบบพอมีความรักปุ๊บมันก็แบบ ตั้งใจเรียนเพื่อแฟนแฟนด้วยเพื่อตัวเองด้วยบางทีมันก็คิดได้พี่ตอนมีแฟน
ส่งเสริมนะครับผมถ้าเรารักใครสักคนเราก็อยากหาอนาคตให้กับตัวเอง
ไม่ได้นะครับถ้าเอาเรื่องความรักมาปนกับเรื่องเรียนมันจะทำให้เสียการเรียนบ้างแบบว่าเรื่องติดแฟนอะไรเงี้ยครับ
เรามาลองโหวตกันดีกว่าน้องๆ
ค่ะ
ไม่มีถูก
ผลโพลของน้องๆโรงเรียนวัดนวลนรดิศออกมาแล้วนะครับความรักช่วยส่งเสริมการเรียนได้หรือไม่น้องๆลงความเห็นว่า ได้ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ งานนี้ Love Tutor จะว่ายังไงดีครับ
ถ้าความรักจะทำให้การเรียนเราดีขึ้น ความรักก็ต้องส่งเสริมการเรียนใช่ไหมครับ เราเรียนหนังสือเพื่อให้เกิดปัญญาใช่ไหมปัญญาวันนี้ไม่ได้มาเทศนะ ปัญญาก็คือการเห็นแสงสว่างที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จถูกไหมครับ เวลาจะมีปัญญาเราก็ต้องมีสติที่จะรับปัญญาถูกต้องไหม แต่ถ้าเราไร้สติเมื่อไหร่ก็จะเกิดอะไรเกิดตัณหาใช่ไหมครับความอยากความอะไรทั้งหลายความรักก็เช่นกันน้อง ความรักมันดีแน่นอนใครบอกความรักไม่ดีมาเถียงกับผมสิบวันสิบคืนกันนะ เพียงแต่คุณจะทำความรักให้มันดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองอย่างน้องคนนั้นน่ะตะกี้น้องผู้หญิงเขาบอกใช่ไหมฮะ เออเขามีสติครับน้องดีมาก ชื่นชมแทนพ่อแม่หนู มีสติว่าเรารักแล้วเราต้องช่วยกันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแบบนั้นความรักทำให้การเรียนดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้ารักแล้วมัวแต่มั่วสุมสวมมาเลเพเมามั่วอะไรอะไรไปต่างๆหลงไปแบบนั้นนั่นเขาไม่เรียกว่ารักหรอกเขาเรียกว่าหลง แต่คนไทยนี่มันเก่งมากนะผมชื่นชมคนไทยมาก คนไทยฝรั่งนี่เขาแยกกันเลยนะว่ารักก็คือ love รักก็คือความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยากจะทำให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคนที่รักมีอะไรต่างๆต้องทำให้เขารักดีขึ้นส่วนความหลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยววูบเดี๋ยวว่าฝรั่งเขาเรียกว่า passion แต่ไทย ฉันอย่างนั้นเลยฉันเดินสายกลางแบบศรีธนญชัยของกูนี่แหละ เราหลงรักเธอตกลงมึงจะหลงมึงจะรักกู เห็นไหมครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคนส่วนใหญ่มันดันหลงรักเนี่ย ตกลงวันนี้เองจะหลงเองจะรัก เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆครับน้องครับถ้าน้องรักน้องจะเกิดปัญญานำชีวิตไปในทางที่ดีแต่ถ้าน้องดันหลงและน้องคิดว่านั่นคือความรักเธอตกแน่เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม นะสรุปง่ายๆก็คือถ้าสำหรับผมความรักทำให้เรียนดีแน่ถ้าเกิดใช้เป็นแต่ถ้าเกิดใช้ไม่เป็นก็แย่แน่ใช้เป็นๆนะลูกนะนะโอเค
ใช้มันให้เป็นขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ครับ
อยากมีลูกเร็วต้องไปหาแพทย์บางทีเรื่องจิ๊บจ้อยเองค่ะก็คือปากมดลูกเนี่ยมันอยู่ในช่องคลอดอยู่ด้านบนอาจจะชี้บนชี้กลางชี้ล่างได้ที่เขาชี้บนแต่มีเพศสัมพันธ์ทำท่าธรรมดาอสุจิก็ไม่เข้าไปในปากมดลูกไปดูฝ่ายหญิงหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วนอนคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว